ข้อเตือนใจ เคราะห์ภัยและโชคดีไม่มีประตู เพียงแต่คนไขว่คว้าเข้าหาตัวเอง คนเราคือผู้ที่มีร่างกายและจิตใจรวมกันเป็นหนึ่ง ร่างกายเปรียบเสมือนกับรถยนต์คันหนึ่ง ส่วนจิตใจก็เปรียบได้กับผู้ขับขี่ เด็กทารกแรกเกิดโดยส่วนใหญ่นั้น จิตใจยังไม่สามารถควบคุมบงการร่างกายได้ตามที่ต้องการ เปรียบได้กับผู้ที่เพิ่งหัดขับรถ ไม่สามารถหยิบจับสิ่งของกินเองได้ ไม่สามารถเดินเองได้ ต้องการความช่วยเหลือดูแลจากผู้อื่น การที่คนตายลงเรียกว่าผ่านจากรูปกาย จิตญาณก็ย่อมหลีกหายไปจากร่างกาย ร่างกายเองก็ย่อมเน่าเปื่อยผุพังเสื่อมสลายในเวลาไม่นานนัก กลับคืนสู่ความเป็นธรรมชาติจึงมีคำกล่าวที่ว่า ยานอยู่คนอยู่ ยานไปคนม้วย ในคัมภีร์ทางสายกลางได้กล่าวไว้ว่า ชีวิตจากฟ้าเรียกว่าจิตญาณ จิตญาณจึงเป็นสิ่งที่มาจากพระอนุตตรธรรมมารดา ซึ่งสถิตอยู่ที่อนุตตรภูมิแดนนิพพาน และเมื่อลงมาสู่โลก มนุษย์ซึ่งเป็นโลกสามมิติแล้วนั้น ก็ถูกอารมณ์เจ็ดตัณหาหกยั่วย้อมแปดเปื้อนเอา จึงไม่สามารถกลับคืนสู่โฉมหน้าแต่เดิมทีได้ กลับต้องไปวนเวียนเกิดตายในชาติกำเนิดสี่และภูมิวิถีหก พเนจรเกิดตายเวียนว่าย ในหนังสือประวัติศาสตร์สื่อซูได้บันทึกไว้ว่า บรรจบการชวดเปิดฟ้า บรรจบการฉลูเบิกดิน บรรจบการขานเกิดคน มนุษยชาติจึงได้อุบัติเกิดกายมาประมาณ หกหมื่น กว่าปีแล้ว เริ่มตั้งแต่สมัยอริยะบรรพกษัตริย์ฝูซี จนถึงสมัยของท่านเจียงไท่กง เป็นยุคเขียว สีเขียวเป็นสีที่สำคัญ น้ำมีความรุนแรงร้ายกาจที่สุด นั่นคืออุทกภัยหลงฮั่น ดังนั้นจึงมีเรื่องเล่าขานถึงต้าหวีจัดการภัยจากน้ำนั่นเอง และท่านเจียงไท่กงเป็นผู้ทำหน้าที่แต่งตั้งเทพเซียนแทนเบื้องบน วิญญาณเดิมที่ได้บำเพ็ญและบรรลุนั้น ก็จะได้ขึ้นไปเสวยมรรคผลอย่างเบื้องบน แต่ผู้ที่บำเพ็ญและยังไม่บรรลุ ก็จะถูกแต่งตั้งเป็นเทพเซียนเพื่อเสวยกลิ่นธูปควันเทียนจากผู้คนบนโลก ส่วนผู้ที่ไม่ได้บำเพ็ญก็ได้ประสบภัยจากน้ำมือของทรราชซั่งโจ หลังจากสมัยของท่านเจียงไท่กง เรื่อยมาอีกประมาณ สามพัน ปีเป็นยุคแดง สีแดงเป็นสีที่สำคัญ ไฟมีความรุนแรงร้ายกาจที่สุด จึงมีอัคคีภัยซื่อหมิง ในปัจจุบันนี้เป็นยุคขาว สีขาวจึงเป็นสีที่สำคัญ เจ้าสาวผู้เข้าพิธีแต่งงานก็สวมชุดวิวาสีขาว เป็นยุคที่สารพิษและเชื้อโรครุนแรงร้ายกาจเป็นที่สุด จึงเกิดมีวาตภัยเอี่ยนคัง วิญญาณเดิมจึงได้บำเพ็ญในเรือนไฟ บำเพ็ญครัวเรือน สามีและภรรยาสามารถบำเพ็ญร่วมกันได้ โดยมีลูกๆอยู่ด้วยพร้อมหน้าพร้อมตา เพื่อให้หลักสัมพันธ์และความดีงามในครัวเรือนสมบูรณ์ครบถ้วน ผู้บำเพ็ญจึงมีโอกาสบรรลุธรรมอย่างเบื้องบน ซึ่งสะดวกง่ายดายอย่างที่สุด ในบทกลอนคู่ตรุษจีนนั้นมักเขียนว่า ฟ้าสันติ ดินสันติ สามยุคเบิกสันติ ซึ่งก็คือยุคนี้ เวลานี้และความหมายนี้นั่นเอง บำเพ็ญธรรมบำเพ็ญที่ใจ การแสดงออกของจิตญาณก็คือใจ ตั้งแต่เดิมทีนั้นเป็นใจเดิมดีงาม หรือเรียกว่าเป็นใจเด็กทารก และยังอาจเรียกได้อีกว่าใจธรรม แต่เมื่อลงมาเกิดกายบนโลกแห่งการเปรียบเทียบคู่แข่งขัน และการแบ่งแยกเป็นสภาวะตรงกันข้ามแล้ว จึงเปลี่ยนเป็นเทพตัวรู้ หรือใจคือ ใจคน มีดีมีชั่วหากเข้าไปสู่ภาวะที่ทำให้ผู้อื่นเสียหายและก่อประโยชน์แต่ของตน รู้แต่ว่ามีตนเอง และไม่รู้ว่ามีผู้อื่นจึงกลายเป็นใจเลือดใจเนื้อ ซึ่งได้แต่ทำความชั่ว สิ่งใดไม่ชั่วช้าย่อมไม่ทำ ญาติธรรมในอาณาจักรอนุตตรธรรมเป็นเพราะมีพื้นฐานของการบำเพ็ญบ่มเพาะมาก่อนแล้วสามชาติ จึงได้รับพุทธพยากรณ์จากพระวิสุทธิอาจารย์ ซึ่งเป็นการได้รับรู้ก่อนจากนั้นจึงบำเพ็ญทีหลัง ได้รู้ถึงตำแหน่งที่จะลงมือบำเพ็ญธรรม แต่ความเป็นจริงก็คือพระอาจารย์นำพาเข้าสู่ประตูการบำเพ็ญอยู่ที่แต่ละคน หากว่าได้รับรู้แล้วแต่กลับไม่บำเพ็ญ หรือยังบำเพ็ญได้ไม่ดี ความแปดเปื้อนที่มาเกาะติดอยู่ในจิตใจ ยังไม่ได้กำจัดตัดทิ้งให้สะอาดหมดจด เมื่อกลับคืนไปยังพุทธาลัยแล้วก็จะต้องไปผ่านสามด่านเก้าทวารหรือไปถูกคุมขังอยู่ที่คุกสวรรค์ เพื่อบำเพ็ญขัดเกลานั่นก่อน บางคนยังถูกตีให้ลงไปยังนรกภูมิ เพื่ออาศัยการลงโทษและเครื่องมือลงโทษต่างๆ มาขัดเกลาจิตญาณอีกทีหนึ่ง เหมือนกับน้ำที่สกปรก เมื่อผ่านการกลั่นกรองแล้วจึงจะสามารถกลับคืนสู่สภาวะสะอาดใสได้เหมือนเดิม เป็นน้ำที่สะอาดไม่มีสีไม่มีรส ที่คุกสวรรค์สามด่านเก้าทวารของพุทธาลัยและนรกภูมิ มีเครื่องมือลงโทษอย่างพร้อมสรรพซึ่งเป็นอุปกรณ์ที่ใช้ในการกลั่นกรองจิตใจให้ใสงามนั่นเอง ที่ในคัมภีร์ไท่ช่างกันอิ่ง ได้บันทึกว่า เคราะห์ภัยและโชคดีไม่มีประตู เพียงแต่คนไขว่คว้าเข้าหาตัวเอง นั่นก็คือความหมายอย่างนี้เอง ปุถุชนที่ยังมีชีวิตอยู่นั้น จิตญาณถูกจำกัดขอบเขตอยู่ในร่างกายสามารถยืดการตอบสนองของเหตุต้นผลกรรมได้ สามารถตัดสินใจได้อย่างสมบูรณ์ มีความคิดที่อิสระมาบำเพ็ญแก้ไขความคิดจิตใจที่ไม่สอดคล้องต่อมัชฌิมาธรรม และอุปนิสัยอารมณ์ของตนเองได้ นี่เป็นความโดดเด่นของยากที่จะได้กลายเป็นคน ผู้บำเพ็ญทั้งหลายจึงควรทนุถนอมโอกาสเวลาที่ยังคงมีอยู่มีกายสังขารนี้ ใช้ประโยชน์จากกายเนื้อนี้อย่างดีงาม มันตรวจสอบพิจารณาความคิดจิตใจของตนเสมอๆ ย้อนมองส่องตนทุกขณะเวลา จึงจะไม่ผิดต่อการที่ได้มาเกิดกายบนโลก ไม่เช่นนั้นแล้วเมื่อสูญสิ้นร่างกาย คนหมื่นกลับไปอาจฟื้นคืน ซึ่งน่าเสียดายยิ่งนักขอให้ถือว่าเป็นการส่งเสริมซึ่งกันและกันเถิด